เออ โอ้สาวขี้อ้อน สวัสดีนะคะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะ ระหว่างที่เรานะคะกำลังทำความสะอาดนะคะ หลักน้องครีมนะคะ ท่านขาดูค่ะ พอเห็นพี่มังกรมาก็เล่นเลยนะคะหยอกไหนไหนรักกันยังไง อุ้ยหมวยเอากล้วยมาป้อนหน่อย เร็วๆครีมนอนรอแล้วเร็ว กล้วยตากก็ได้อยู่ในบ้านลูกกล้วยตากอยู่ข้างใน มาป้อนหนูหน่อยแล้วครีมอย่าเพิ่งลุกลูกเรากินกล้วยก่อนอย่าลุกอย่าลุกเลยลูก แล้วเริ่มพี่หมวย อาครีมอาปากรอแล้วนะคะ กินได้ห้าครีมกินให้หมดเลย วันนี้เรามีเมนูพิเศษนะคะกล้วยตากไหนเขาดูหน่อยค่ะลูก มีเมนูพิเศษสำหรับน้องครีมนะคะกล้วยตากทำเองนะคะ ใส่งวงก็ได้ลูกนั่งลงนั่งลง ใส่ปากก็ได้ใส่ปากเลย
กินลำบากจังเลยนะหนูเนี่ยขึ้นเลย
นอนแหละนอนแหละนอนแหละครีมจะนอนกินเร็วเร็วเร็ว
นอนกินแล้ว
เร็วเร็วพี่หมวยป้อนเลย
ขาน้องครีมจะกลายเป็นงู
เออ
นอนกินขาน้องครีมจะกลายเป็นงู
เขาจะเล่นไง ระวังโดนขานะลูกนะระวังโดนขานะ อ้าวอ้าวเห็นพี่หมวยเห็นพี่มังนี่คือกลิ้งเล่นเตือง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  โอ้ยนะคะ อันนั้นอีกเตืองเตืองจะลุกขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นไหมขึ้นนะคะเล่นนะคะเป็นการเล่นนะคะ โอ้โหโอ้โห นั่งท่านี้แหละป้อนเลยโอ้โห โอ้ดูคนลุ้นนะคะคนลุ้น เออป้อนใส่ปากหน่อย พี่หมวยป้อนเลยเอออย่างนั้นเลยลูก ค่อยๆใจเย็นใจเย็น ครีมใจเย็นครีม บางลูก
อาใส่งงดีกว่า อยากไม่ไว้ใจ
ดูเสือนอนกิน อ้าวอ้าวอ้าว อ้าว โอ้รักพี่หมวยเดี๋ยวเขาหยิบเองลูกไม่เป็นไร หนูต้องป้อนข้างๆเออข้าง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 ๆเออ ใส่มือก็ได้ลูก
อายุกินอะไรเนี่ย
ข้างๆอย่างนั้น
เดี๋ยวกินอะไรนะ
โอ้หกแล้วหมอยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้นครีมหิวมากไหนดูดูหน่อยหมดหรือยังไหนเขาดูหน่อยโอ้โห เกลี้ยงเลยนะคะ เดี๋ยวจะตากให้กินอีกเด้อลูกเด้ออันไหน
กระบุน ทำไมยัง
โอ้โหรักกันรักกันรักกันนะคะ
โอ้ค่ะ อืม
เมนูพิเศษวันนี้
ไม่ไปล้างเลยเหรอ
เห็นว่าจะมีกล้วยตากมานะน้องครีมนอนกลิ้งเลยนะคะท่านขาดีใจ
นี่ แม่นี่ไส้กรอก
เหนียง <laughs> ครีมมีเหนียง
ไอ้ที่ของ
หมดหรือยังไหนไหนไหน
หมดแล้ว
ปักปักปักไหนโชว์ให้ครีมดูหน่อยสำรวจก่อน หมดยากหมดแล้วนะคะเดี๋ยวพี่หมวยล้างด้วยเดี๋ยวตากใหม่ มีกล้วยงอมอยู่
เป็นน้องกิน
ครีมเตื้องอีกแล้วลุงครีมเตื้องอีกเตื้องอีกแล้ว
เป็น น้องกินค่ะ
จะ อาปากเสียงกัน เสียงกันค่ะอากล้วยหวีมาให้หนูอีกหวีหนึ่งลูก อากล้วยมาให้น้องหวีหนึ่ง อันนี้กล้วยสดๆนะคะ หาครีมเลยทีละลูกลูก หนูป้อนเองบอกเอาให้เป็นหวีเลย เอาเป็นหวีก็เป็นหวีอ่ะ น่าเป็นหวีน้องครีมก็ต้องมากินทีละลูกเหมือนเดิม ปอกให้น้องเลยปอกเปลือกออกห้าหมอห้ามัง
ครับ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ต้อง ไม่ยอมไม่ยอมเฮ้ยเฮ้ยอ๋อจะให้ปอกนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวแม่ควานจะไปปอกโอ๊ยโอ๊ยครีม <laughs> ครีมกล้วยนะไม่ใช่ลูกบอลนะครีมนะ โอเค โอ้ยโมโหอะไรเนาะนะคะ
เป็นลูก ตะ คน แม่แต่น้องคิม
เอาแล้วนะงอน
แม่แต่น้องคิมทำ
งอนค่ะดูค่ะเละตุ้มเป๊ะ
แม่น้อง แม่ครับน้องคิมทำตัวแต่เหมือนคนมากเลยปอกกล้วยกิน
ใช่ไหมไม่พอใจนะคะอยากกินกล้วยตากแต่เราเอากล้วย หวีมาให้นะคะดูงอนนะคะแบบ ทำตัวไม่น่ารักเลยนะ
ปอกแล้ว กล้วยนะ กล้วยนะ น้องครีม
เอาใหม่ก่อน เดี๋ยวจะค่อยๆปอกให้เขาทานทีละลูกนะคะ อันไหนยังไง ใจเย็นๆเลยครีมถอย อ่ะนั่งเลย ฮะ อ่ะ โอ้ย เดี๋ยวสิจะปอกให้ ดูค่ะเดี๋ยว จะเอากับมืออย่างเดียวนะคะ อ่ะจะจับภาพได้ไหมนี่ เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้ปอกเลยมันเลอะกันหมดแล้วนะ ทั้งแม่ทั้งลูกนี่ครีมนี่ค่ะ อ่ะใส่ปาก งับ หนูปอกเองเลยไหม เดี๋ยวลูกเดี๋ยว โอ้ล่วงแล้ว เดี๋ยวดูค่ะดูจะเอากับมืออย่างเดียวเดี๋ยวแกะก่อน จ้าหนูใจเย็นๆลูก เอาครีมแกะกินเองเลยลองดูจะแกะกินเองไหม เอาไหม ถ้าแกะกินเองก็จะประมาณนี้ค่ะ โอ้ยประมาณนี้ โอ้ยนะคะแกะกินเองไม่ได้นะคะ ก็เก็บทานเหมือนเดิมค่ะสาวน้อยตาหวานนะคะ อร่อยเลยค่ะ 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 เอ้ย อ่ะ สภาพทานเองก็จะประมาณนี้นะคะถ้าแม่แก่นทานเขาก็จะรีบเกินเนาะก็จะประมาณนี้ค่ะ ให้แกะให้
วันนี้ไปไกลเว้ย อันนี้ยังไงสุขภาพ รถไปเย็นมาว่าไงวะ
หมดแล้วนะคะปอกเปลือกจริงแต่ก็ทานหมดแล้วเกลี้ยงไม่เหลือนะคะท่านคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะที่รับชมติดตามรับฟังนะคะสำหรับคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้าบ๊ายบาย สาวกี้ออน